โอเคมาลุยกันต่อ สนามรบที่3ของฝ่ายจ๊กก๊ก
そして
ไอ้ตรงนี้ไม่ขอแปลนะเพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลไม่ออก ได้เล่นเป็นเตียวหุย ใช้สนับ แล้วก็ อัพเกือบเต็มแล้วนี่ skill อ่ะ จัดไปอันนี้ก็อัพไปเลย น่าจะเป็น skill พิเศษ แล้วก็สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมท่า EX จัดไป ว่าไงจูล่งจูล่งอยู่กับกองซุนจ้านะตอนนี้น่าจะใช่นะ โอเคเราจะไปบุกตี โจโฉใช่ไหม มานี่ ไปกันเลย อยู่ใกล้ๆจุดสีเขียวอยู่ใกล้ๆ
味方総大将苦戦中とのこと。
มาแล้วมาแล้ว มา นี่ เอ้ยโอ้ยโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย จับ เกี่ยวมานี่ โดน โอ้ยโดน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 เฮ้ย มานี่เลยเวียงครับ ว้า ไปไกลๆซะเหลือหนึ่งตัว นี่ ยังไม่ตายเอาโอเคตายเรียบร้อย โอเคสวย ต่อไปลงล่างกันเลยดีกว่า ว่าไงพี่ลองกวนอู แม่ทัพรออยู่ข้างหน้าเลยนี่ EX เข้าไป มันตายก่อนหน้านั้นแล้วเฮ้ย ไหเล่า เก็บตู้เปิด ข้างในเป็นโจหยินเหรอ ก็มาดิครับมา ปั๊บ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นช้าก่อนท่านจอมยุทธ ปั่นสักหน่อยปังตาย สับเข้ามาอีกหนึ่งดอกก็ตายโอ้ยตายอีกแล้ว <laughs> โอเคหายเหล้า ดาบเก็บมาให้หมด ไอ้นี่ขวาน โอเค
城を取り戻せました。なんとお礼を申し上げたらよいか。
อยู่ไหนวะเฮ้ยวิ่งหนีไปไหนอะ เฮ้ยข้าอยู่นี่อ๋อมันย้อนกลับมาแล้วเฮ้ย สับอาวุธ ไม่สนับ เอาเซ่โหทีเดียวตาย มา มีมาอีกมีมาอีกมามันมีมาเพิ่ม เอา เวียงไปซะไปซะโอ้โหสนับนี่เน้นท่าจับอย่างเดียว เกี่ยวคอฟาด <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ตัวนั้นหนีหนีหนี จะหนีไปไหนเฮ้ย นี่จับทุ่มข้ามหลัง โอเค โอ้เล่นสนับนี่มันจริงๆว่ะ แล้วข้างในป้อมนี้เป็นใครเหรอ โชก จับเวียงเอาเขาทูนี่ก็มาดี แม่สับอาวุธ โชกท่าเอ็กซ์หน่อย สับไม่โดนใครเลย อ๋ออยู่นี่เองพี่อ้วนพี่อ้วน <laughs> มา เจอมูโซซะหน่อย จับ เวียงเอาตาย นึกว่าจะไม่ตาย โอเค
ここは我らが引き受けます。
ไปกันต่อ
他の道より進軍してください。
ประตูเมืองยังไม่เปิดอ่ะ อยากจะออกไปซัดไอ้พวกข้างนอกเอาเปิดแล้วมาดิ มา นี่แน่ ฮึบปั่นจ้า โอ้ตายยากตายยาก ฮึบโอ้โหไม่โดนเลย โอเคเรียบร้อย มาดิจะไปไหนจะไปไหนฮึข้าอยู่นี่ นี่แน่ถ้า EX เข้าไปไม่ตายเอาเรียบร้อย โอเค เก็บโล่มา อันนี้ก็เป็นโล่เหมือนกัน หมดแล้วเหรอตรงเนี้ย โอ้ยยัง มันลงไปข้างล่างได้ไงวะ รอดไปตัวหนึ่ง โอ้ศัตรูมีมาเพิ่มตรงจุดสีเขียวๆไม่ใช่สีเขียวบน ปัน ป๊าบเฮ้ยข้างหน้าเป็นขวานเดี๋ยวสับไอ้ตัวนี้ก่อนไม่ตายไม่ตายมานี่ นี่สับอาวุธ เหวี่ยงเข้าไป เรียบร้อย โอเคเก็บขวานก่อน เฮ้ยพี่ใหญ่เราอยู่ตรงจุดสีเขียวๆนี่ต้องรีบไป ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนตีตาย โอเคมา นี่จับเวียงอื้อหืออย่างเท่
見事だな、よくとく。お前の荒々しさ
ตรงนี้มีอีกใช่ไหม
にも乗り移るようだ。
อ๋อตรงนี้อุ้ย2ตัว มาดิวะนี่สับอาวุธเลย มา โป๊ะ เอ้าท่านพี่ใหญ่เข้ามาโดน damage ทำไม <laughs> ตีฝ่ายเดียวกันไม่เป็นไร รองเท้าเทพ โอเค ไปทางนี้กันต่อเลยดีกว่า โจโฉมอยู่ข้างบนสุด โอ้โหทางโล่งๆชิวๆครับไปเรื่อยๆถ้าเป็นเพ3จะดีกว่านี้มากเลย โอเค อ้าวลิโป้โผล่มา ลิโป้ตัวหนังสือสีน้ำเงินเนี่ยพันธมิตรเรานี่หว่า โอเค ได้พันธมิตรมาเพิ่มแล้วเว้ย เพราะว่าลิโป้กับโจโฉนี่ก็ตีกันอยู่ เล่าปีก็ลุ่งลุ่งดอนดอนอยู่ หนีไปอยู่คนนู้นคนนี้น่าจะประมาณนั้นนะถ้าเดาไม่ผิดนะในวรรณกรรม โอเค มา เนี่ยสับอาวุธไป ย่อ บิดฝาขวดนี่ได้ชื่อเรียกแล้วเว้ยเวียงออกไป โอเค มา หน้าเตียนอุย part ที่แล้วมองหน้ากันไม่ใช่หรือ จับ เวียงไปขวานเก็บมา มาดิ มาดิว่าเตียนอุยโดน อุ้ย
今なら少々を吹っ飛ばせるか。
เอาโจโฉ โจโฉเสร็จไปซะงั้นน่ะ <laughs> อะไรกันวะโหยังไม่ได้ปราบเตียนอุยเลย เข้า cutscene
おととい来やがれ。女子には龍玄徳と俺たちがいる。
ไปหนีกันไปให้หมดเลย ฮึ
今までみたいに行くと思うな。
ให้รู้มั่ง ว่าใครเจ๋งในยุทธภพนี้ อ่ะนั่นลิโป้กับเล่าปี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ดีกันนี่ แหมลิโป้คางตูดซะด้วย มาทำไม ไปไกลๆเลย
竜、
ฮึ
曹操を敵にする
ข้ามา ครั้งนี้ไม่ได้มาช่วยเจ้า
俺を使え。
ศัตรูแด่ศัตรูของข้าจะถือว่าเป็นมิตร เพราะข้าคือศัตรูกับโจโฉอยู่ณขณะนี้
俺の力を思い知らせねば
ก็ว่ากันไปครับ <laughs> โอเค
な。あんな奴を呂布殿も国を持たぬ流浪の身、
อ๋อไม่ต้องห่วงหรอกยังไงเขาก็ต้องเป็นพันธมิตรเราอยู่แล้วเขาเก่งนี่
見過ごすことはできぬ。
ท่านพี่อย่าไปเชื่อมันมากไว้ใจมันไม่ได้ กลับมายิ้มให้อีก ฮึไม่สบอารมณ์ซะเลย โอเค เดี๋ยวขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนอะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะ เดี๋ยวจะลองไปเล่นเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งก็คือเทนชู โวเย่